โอ้โหพี่น้องวันนี้ เลาะชมไม้ในสวนน้าเล็กพามาดูต้นพยอมฮะนะ ต้นพยอมอายุ ยี่สิบห้า ปี ต้นขนาดไหนเนี่ยก็คือ ดูฮะนี่ ต้นสูงใหญ่นะ ดูฮะสูงขึ้นมากๆเลยฮะ เกือบสามสิบเมตรฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาเลาะชมไม้ในสวนพามาดูต้นไม้ตระกูลยางนานะไม้ตระกูลยางนานี่มีหลาย ที่นี่มีหลายต้นนะมีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นต้นตะเคียนนะต้นยางนาแล้วก็ต้นพยอมนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้มีประมาณสักสามอย่าง เดี๋ยวน้าเล็กจะพามาดูว่า ต้นพยอมเนี่ย อายุ ยี่สิบห้า ปีเนี่ย ต้นมันใหญ่แค่ไหน พร้อมที่จะใช้งานได้หรือยังนะเพราะหลายคนอยากจะปลูกแต่ ก็กลัวว่าไม่ทันใช้นะ หรือว่า มองภาพไม่ออกเลยว่ามันมันขนาดไหนจริงๆนะเดี๋ยวน้าเล็กจะลอง วัดให้ดูนะว่า พยอมเนี่ย มันต้นใหญ่แค่ไหนเนี่ยที่อยู่ ตรงนี้เนี่ยอยู่กับน้าเล็กเนี่ยต้นนี้ยี่สิบห้าปี นะ ปลูกประมาณสักปี สองห้าสี่ศูนย์หรือสี่หนึ่งนะตอนนี้หกห้าก็น่าจะมากกว่ายี่สิบห้าเอ้ยอ่ามากกว่ายี่สิบห้าปี นี่ฮะ ดูต้นสูงมากๆเลย ต้นนี้มันแยกเป็นสองต้นนะ มันมันมีง่ามอยู่เนี่ย มันก็เลย อาจจะ แย่งความโตหรือว่า อาจจะไม่โตเท่าที่ควร แต่ว่าลองวัดดู ไป นี่เตรียมสายวัดมาแล้ว น้าเล็กพามาดูที่น้าเล็กวัดเมื่อกี้เนี่ย นะ ตรงนี้ตรงโคนเนี่ย วัดได้เมตรห้าสิบ เหมือนกับต้นยางเท่ากับต้นยางเลยนะฮะที่มาวัดเมื่อวันก่อน เนี่ยส่วนกิ่งของเขาอันนี้ อันนี้ประมาณสัก เก้าสิบกว่าเซนเก้าสิบห้าเซน กิ่งนี้ หนึ่งเมตรสิบเซน นะต่างกันประมาณสักสิบห้าเซนนะเส้นเส้นรอบวง นี่แหละฮะบางที ต้นมันไม่เปล่าคือมันมีกิ่งมันก็ทำให้ความโตของ ลำต้นมันจะลดลงแต่ว่าขนาดนี้ก็สามารถที่ จะเอาไปทำเสาได้แล้วนะเนี่ย เนี่ยลำต้นอย่างเงี้ย ความสูงของเขาเนี่ย ก็ร่วม ยี่สิบกว่าเมตร เดี๋ยวน้าเล็กจะให้ดูว่าความแตกต่างของ ต้นพยอมกับต้นยางนาเนี่ยสูงต่างกันเยอะหรือเปล่า ที่อายุเท่ากัน อ่ะเรามาดูเปรียบเทียบกันนะฮะนะ ต้นทางขวามือสีขาวๆนั่นก็คือ ต้นยางนา ต้นนี้ก็เป็นต้นแฝดเหมือนกันนะ เนี่ย ต้นนี้น่าจะสูงประมาณสัก สามสิบกว่าเมตรนะเนี่ย สูงต่างกันประมาณสัก สิบเมตรประมาณนั้นนะฮะ ส่วนต้นนี้ต้นพยอมที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะ สูงประมาณสัก ยี่สิบเมตรนะ นี่ แล้วมาดูอีกต้นที่อยู่ข้างๆกันอีกหนึ่งต้น เนี่ย ที่ถัดจากต้นพยอมเนี่ย อันนี้คือต้น ตะเคียนนะตะเคียนทอง ต้นนี้ก็ต้น ไม่เปล่าเหมือนกันก็คือมีแยกเป็นสองต้นเหมือนกันต้นแฝด อันนี้ สูงถือว่าใกล้เคียงนะแต่ว่าจะสูงกว่า ต้นพยอมประมาณสักห้าเมตรประมาณนั้นนะ อุดมสมบูรณ์กว่า นี่แหละ ก่อนนี้ก็มาเปรียบเทียบให้ดูนะว่า ไม้ ที่อยู่ ใกล้เคียงกันเนี่ย ปลูกพร้อมกันตระกูลยางนะ ยางนาพยอมตะเคียน พยอมจะโตช้ากว่า นะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะปลูกไม้ใช้สอยก็ลองดูฮะยี่สิบห้าปีประมาณนี้ ยางนาเนี่ยถือว่าใช้งานได้คุ้มเลยนะฮะนี่ฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ